จากอดีตวัยรุ่นเคยเสพยา แต่วันนี้บอลมีบ้านแล้วกับเวฟคันแรกที่ซื้อมาเมื่อ สิบ ปีก่อนขายไก่ต้มน้ำปลาที่ตลาดจนปลดหนี้ได้แล้วออกมาทำช่องเดินทางเที่ยวทั่วประเทศไทย ใช้เงินอย่างประหยัดนอนกางเต็นท์ตามวัดตามเมรุอยู่ห้องเช่าจนตอนนี้อายุ สี่สิบสาม มีบ้านหลังแรกแล้วจ้า ถึงหน้าพี่จะโหดแต่บ้านอยู่ในโหมดมินิมอลมีวิวหน้าบ้านให้รับแดดรับแสงตะวันแต่ต้นไม้รับเยอะไปหน่อยน้องตุยไปแล้วจ้า ตามเข้ามาในบ้านห้องรับแขกอาจจะเล็กไปหน่อย แต่ความอยากได้ทีวีจอใหญ่เงยดูกันเข็ดคอไปเลยจ้า แต่ถ้าจบทริปเมื่อยเอวเมื่อยตูดมีเก้าอี้ให้นั่งพักผ่อนสบายใจ ไปกันต่อส่วนตรงนี้ด้วยความบ้านมันเล็กอะเนาะก็เป็นทั้งโต๊ะกินข้าวแล้วก็โต๊ะทำงานไปเลยจ้า แต่อย่างน้อยๆก็มีวิวหนองน้ำข้างบ้านให้ดูไปไปกันต่อโซนหลังบ้านไว้ปิ้งย่างค่อนข้างจะรกหน่อยนะไปไปตีท้ายครัวกันหิวแล้วยังครับทุกคนตามมาเลยเดี๋ยวบอลจะทำของว่างให้กิน อืมขนมปังฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน ขนมปังที่ต้องมีอยู่ทุกบ้านอืม อืมกินเพลินมากแป๊บเดียวหมดชิ้นแล้วไม่ได้เหลือเผื่อทุกคนเลยนะไปครับไปดูห้องอื่นกันต่อและนี่ก็คือห้องนอนห้องเล็กเผื่อวันไหนหวานใจอับเปฮีออกจากห้องนอนหลักเข้ามาดูกันนอกจากเป็นห้องนอนก็ยังมีโต๊ะทำงานและเป็นห้องเก็บของด้วยนี่อุปกรณ์สำหรับบิ๊กไบค์เตรียมพร้อมแล้วครับปิ๊บข้างก็มีแต่รถยังไม่มานะจ๊ะและเผื่อแขกไปใครมาปวดท้องขี้ก็จะได้เข้าห้องน้ำนี่นะห้องน้ำเล็กมีที่อาบน้ำไว้รอด้วยและนี่ก็คือห้องนอนหลักนะ
ไม่ได้ห้องนอนหนู
ขอนิดนึงไปกันต่อบ้านหลังน้อยห้องนอนก็เลยหลังเล็กนะแต่ก็เต็มไปด้วยความอบอุ่นกระจกวิเศษจงบอกข้าเถิดใครหล่อเลิศในปัตตภีบอลพาเที่ยวไงครับไปกันต่อโซนแต่งตัวแคบแค่ไหนดูเอานี่ตู้เสื้อผ้าหนุ่มจีนข้างหลังของบอลนิดเดียวและนี่ก็ห้องน้ำและนี่ก็คือห้องปลดทุกข์หลัก feel minimal แต่กระเบื้องดันหมดหวานใจเลยไปเลือกกระเบื้องลายตุ๊กแกแอฟแอแอฟแอ นักเดินทางไกลมาไกลแค่ไหนสุดท้ายก็จะต้องมีบ้านให้กลับ
อ้าวแล้วนั่นลุงจะไปไหนอะ
เอาก็รีวิวบ้านเสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปหาที่กางเต็นท์นอนชมวิวไปนอนตามวัดตามเมรุกันต่อขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ